สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็จะมารีวิวหมอลงหมอลำสู่พี่สู่น้องฟังเลยค่ะ ต้องฟังให้จบนะคะ อันดับแรกต้องฟังให้จบค่ะ ถึงจะคุยกับเขารู้เรื่องนะคะแม่ มื้อนี้กะสิมาเม้ามอย บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องค่ะ บัดนี้กะสิมาเม้ามอยสู่พี่สู่น้องฟัง พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ ช่วงนี้ฮะ ต้าวพี่ต้าวน้องฮะ รู้สึกว่าจะมีกระแสมา แล้วทำไมถึงว่ามีกระแสมา ให้สังเกตดูแต่เวลาที่ไปออกแบบงานมินิคอนเสิร์ต FC จะพยายามขอถ่ายรูปคู่ของต้าวพี่ต้าวน้อง ให้ยืนถ่าย ให้ยืนคู่กันแล้วก็ขอถ่ายรูปแม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสองคนนี้เขามีความน่ารักที่แบบว่ากินกันไม่ลง มีความน่ารักที่เหมือนแบบเหมือนพี่เหมือนน้องกันอีหลีแม่ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูนะ คือเขาละมุนขึ้นทั้งคู่เลยค่ะทุกคน แล้วพอเวลายืนประกบกันแล้วที่ความหล่อความน่ารักมันทวีคูณ แล้วหลายๆ คนหลายๆ อันนี้คือเราก็อ่านมาจากคอมเมนต์บ้าง FC บอกว่า เออ จริงแม่ นับวันนะยิ่งดูเหมือนฝาแฝดกันขึ้นทุกวัน หล่อละมุนขึ้น ยิ่งใส่ชุดเพชรออกมานะแบบแม่ อันนึกว่าอ้ายน้องกันอีหลี นึกว่าฝาแฝดแม่ ยืนเคียงข้างกันเพราะปานเลข 11 พ่อแม่พี่น้อง และแม่ผู้ใหญ่ก็ยังคิดในใจ อุ้ย ก็สงสัยว่าฤดูกาลนี้น่ะ กระแสต้าวพี่ต้าวน้องต้องมา เพราะว่าหนึ่งความน่ารักความหล่อ บัดนี้พอเป็นแพ็คคู่เสร็จปุ๊บความหล่อมันทวีคูณแม่ หล่อทวีคูณ อ้ายน้องสองคนนี่ยืนอยู่ข้างกันนี่แม่บอกเลยว่า ใครก็กินไม่ลง ความหล่อความน่ารัก อันนี้เท่าที่แม่ผู้ใหญ่แบบสังเกตดูแล้วก็เห็นแบบคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ คอมเมนต์มาในช่องของแม่ผู้ใหญ่เนาะ หลายๆ คนก็มีความคิดเห็นเสียงเดียวกัน คือใส่ชุดเพชรออกมาคือหล่อละมุนแม่ ท็อปนรากรก็หล่อละมุน ต้าวหยองก็หล่อละมุน แล้วยิ่งรอยยงรอยยิ้ม การฟ้อนการรำแม่ เธอ ฉันบ่อยากว่า ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ จะพยายามทำตัวให้ไฮโซ มันก็ไฮโซบ่ลงดอกแม่ เพราะว่าอยู่ในสมองมันมีแต่เรื่องหมอลำ ไผสิว่าแนวใดก็อย่าแม่ขา มันตายจากกันไปข้างหนึ่งโลดกับหมอลำนี่แม่ เลิกบ่ได้ เซามึงบ่ได้แม่ อีหลี ใส่ไปกินยาออก สิไปหาหมอ อันหม่องใดหม่องใดนี่ก็มันออกบ่ได้จากหมอลำแม่เอ้ย คันว่าได้ยินข่าวหมอลุงหมอลำนี่สิมาแสดงอยู่ใน กทม กทม นี่แม่ คันว่าบ่ได้ไปนี่นอนบ่หลับแม่ คันว่าต้าวหยองกับท็อปนรากรมานี่แม่ แต่อันนี้มินิคอนเสิร์ต ก็เลยบ่ได้ไป ช่วงนี้เจ้าหน้าก็สิหาว่าข้อยตอแหลแม่ ว่ามึงอย่ามาเว้าคืออีแม่ผู้ใหญ่ <coughs> <coughs> โทษค่ะ สองสามงานมานี่กูบ่เห็นมึงไปจักเทื่อ อีแม่ผู้ใหญ่ก็ว่า อ้อย ฉันอยากย้ายโรงงานเธอ อย่าว่าบาปฉันหลาย อาจจะว่าบาปฉันหลาย อีหลี คันว่าหมอลำมาแสดงอยู่กรุงเทพนี่แม่ นอนก็บ่หลับ คันบ่ได้ไปกินข้าวก็บ่แซ่บ กับอีกอย่างหนึ่งหั้นเป็นโรคแพ้อันพระเอกหมอลำแม่ ผู้ใดเป็นคือฉันแน่ ผู้ใดเป็นคือแม่ผู้ใหญ่แน่แม่ หั้น อาการนี้มีไผเป็น รายงานตัวมานะคะ อย่าพากันปากกับใจบ่ตรงกันเด้อแม่เด้อ สิบอกให้ อีหลี คืออันนี้คือมารีวิวนะคะทุกคนค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้แม่ผู้ใหญ่ออกมารีวิว เก็บข้อมูลมาพูดคุยเกี่ยวกับต้าวพี่ต้าวน้อง หรือว่ามารีวิวอันพระเอกนางเอกหมอลงหมอลำคนใด ให้คอมเมนต์มา แล้วก็ดูให้จบ แล้วก็พากันกดไลค์กดแชร์ให้กระแสมันปังๆ คลิปจะได้ออกมาบ่อยๆ บ่แม่นว่ามาเฮ็ดคลิปแล้วแม่ กระแสตอบรับก็บ่มี คนกดไลค์กดแชร์ก็บ่มี บัดนี้ถามแน่แม่ บัดนี้หั่น แม่ผู้ใหญ่ก็สิมาตั้งกล้องก็คิดได้ โอ๊ย คนสิเบิ่งฉันบ่ คนจะดูฉันไหม จะมีคนกดไลค์กดแชร์ไหมน่ะ อยากให้รีวิวไผ อยากให้รีวิวใคร อยากให้พูดถึงใคร คอมเมนต์มาแล้วก็บอก จะไปเก็บข้อมูล แต่ตอนนี้ขอทุ่มใส่กับอันต้าวพี่ต้าวน้องก่อน เพราะหล่อละมุนจริงๆ ยังคิดอยู่ว่าวันที่ 7 เนี่ย มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า แต่คิดในใจว่ามันต้องมีที่พ่อหรือว่าผู้บริหารสั่งห้ามว่าให้ห้ามหลุดโดยเด็ดขาด มันต้องมีเซอร์ไพรส์แม่ ข้อยว่า ข้อยคิดในใจอันอย่าง เพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอก ผู้นั้นสิมาสปอย ผู้นี้สิมาสปอย มันก็บ่แม่นความลับแม่นบ่ล่ะ มันต้องมีอะไรที่แบบว่าทุกคนห้ามพูด ไผๆพูดนี่คือโดนแบบลงโทษขั้นเด็ดขาดจังซี้ ต้องมีเซอร์ไพรส์ ข้อยว่า ต้องรอไปติดตามกันดูวันที่ 7 ค่ะทุกคนค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ไปวันที่ 7 นะคะ จะเสียใจนะคะทุกคนค่ะ บอกเลยค่ะ มันต้องมีโชว์อะไรแบบเลิศๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะบอกพ่อแม่พี่น้องให้ฟัง ถ้าใครไปวันที่ 7 ตุลา ไปถึงสถานที่ได้เห็นโชว์แบบอลังการ แล้วเราจะได้เห็นก่อนใครค่ะแม่ จะบอกให้ ไม่ผิดหวังค่ะ 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์นะคะแม่ แล้วก็คิดว่าต้าวพี่ต้าวน้องนี่กะสิออกมาแบบหล่อละมุนเลยแม่ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้าวพี่นี่เขาปรับลุคค่ะทุกคนค่ะ มารอดูว่าจะร้องเพลงสไตล์ไหนแบบไหน แต่ยังคงความเป็นพระเอกเสียงอ้อนไว้อยู่ บ่ได้ฉีกแนวไปเลย เข้าใจบ่ สิได้เห็นท็อปนรากรเต้นนำบ่ บัดนี้ก็บ่แน่ใจเด้พี่น้องเอ้ย ก็อาจจะมี หรือว่าซุ่มอยู่ เฮาก็บ่รู้เนาะ อันนี้ก็รอติดตามค่ะ เขาว่าปรับลุคเคย ปกติเคยออกมาแบบนี้ แบบนิ่มๆ นุ่มๆ นวลๆ มารอบนี้ก็อาจจะออกสเต็ปจักหน่อยบ่ หรือว่าเพลงแบบขยับจังหวะจักหน่อยบ่ หรือว่าแนวใด ก็ต้องมารอติดตามกันนะคะทุกคนค่ะ ถ้าพลาดแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ใครไม่ไปวันที่ 7 จะเสียใจทีหลัง บอกเลยค่ะ ต้องไปค่ะแม่พี่น้องค่ะ ถ้าใครไม่ไป ติดธุรงธุระไปไม่ได้จริงๆ ทีมหน้าจออย่าพลาดแม่ บอกเลย อันนี้ค่ะ อันนี้อย่าหาว่าแม่ผู้ใหญ่ไม่บอกนะคะ ทุกคนค่ะ แต่แม่ผู้ใหญ่นี่ไปอยู่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ บ่มีเงินบ่มีทองก็สิไปแม่ค่ะ ตอนนี้กำลังทำยงทำยอดอยู่แม่ เอา ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะพยายามรายงานแบบสดค่ะทุกคนค่ะ สิมารีวิว สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังสถานการณ์ ยิ่งกว่าผู้ประกาศข่าวสาวอันภาคสนามเลยแม่ จะเอาแบบ ให้พวกเจ้าแบบเสมือนว่าอยู่ในเหตุการณ์โลดแม่ <laughs> อีหลี เอา บ่เป็นสองรองไผกันแล้วกัน ช่องนี้แม่ขา กดติดตามไว้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ขอทิ้งท้ายคลิปนะคะ จะขอปิดคลิปด้วยความน่ารักของเต้าพี่เต้าน้อง และให้ทุกคนสังเกตดูมินิคอนเสิร์ตเนี่ย ก็เหลืออีกไม่กี่งานแล้ว วันนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ ทุกคนค่ะ รอดูเลย จะมี FC ขอถ่ายรูปคู่ของเต้าพี่เต้าน้องแม่ บ่เชื่อค่ะ เพราะกระแสกำลังมาแล้วคนกำลังพูดถึง เขาซ่าเขาลือกันหมดบ้านหมดเมืองแม่ ความหล่อความน่ารักของเต้าพี่เต้าน้องหั่น คันแม่นผู้ใดบ่ฮู้เรื่องนี่ไปอยู่ไสมา จะบ่ฮู้จักว่ากระแสเต้าพี่เต้าน้องนี่มันดังส่ำใด ความน่ารัก ความหล่อ ความละมุน เขาซ่าหมดบ้านหมดเมืองแล้วพี่น้อง ฮู้หรือยัง คันยังบ่ฮู้ก็มาฮู้อยู่ในช่องแม่ผู้ใหญ่นี่ บ่อยากพลาด บ่อยากพลาดข่าว บ่อยากตกข่าว อยากฮู้ข่าววงข่าวไว มาติดตามช่องแม่ผู้ใหญ่ไว้ เข้าใจบ่ บัดนี้หั่น อีหลี เดี๋ยวสิมารายงานให้ฟัง แต่กระแสเต้าพี่เต้าน้องนี่ ไปออกงานหม่องใดเขาก็มีแต่คนขอถ่ายรูปคู่ ถ่ายรูปคู่ไปลง กระแสมา พวกเธอฮู้กันหรือยัง คันยังบ่ฮู้ก็ฮู้ไว้ ไปอยู่ไสมาล่ะ เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยค่ะ เดี๋ยวสิมารีวิวอัปดงอัปเดตให้ฟังอีก ได้ยินบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อแม่เด้อ ที่แน่ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า